ผู้นำรุ่นใหม่นะของซาอุดิอาระเบียนะครับ
ครับ
คือถ้าสมมติว่าเรามองในประวัติศาสตร์ของซาอุดิอาระเบียนับตั้งแต่ก่อตั้งประเทศมาเนี่ยนะฮะเราจะเห็นได้ว่า ผู้นำของซาอุดิอาระเบียหรือว่าเป็นกษัตริย์ของซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะฮะก็จะเป็นคนรุ่นเก่า นะครับคือไล่ตั้งแต่ปฐมกษัตริย์ของซาอุดิอาระเบียหลังจากนั้นเมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์เนี่ยพระองค์ก็ส่งไม้ต่อไปให้กับลูกชายของพระองค์ซึ่ง ลูกชายของพระองค์ก็มีอยู่เยอะนะฮะมีเจ้าชายอยู่เยอะมาก 40-50 คนนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นมาเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าการสืบทอดต่ออำนาจกันเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะจากพี่ชายสู่น้องชายไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นผู้นำ ก่อนหน้านี้ของซาอุดิอาระเบียเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่ากว่าที่จะได้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์เป็นผู้นำตัวจริงของซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็อายุ 50 60 หรือ 70 ไปแล้วอย่างเงี้ยนะฮะอย่างเช่นกรณีของกษัตริย์พระองค์ปัจจุบันก็คือกษัตริย์ซัลมานเนี่ยขณะนี้พระองค์ก็อายุมากกว่า 70-80 ปีแล้วนะครับแล้วก็พระองค์เองเนี่ยก็สุขภาพไม่ค่อยดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงเห็น การส่งไม้ต่อให้กับ รุ่นหลานแล้วนะครับคือไม่ใช่ส่งต่อให้กับพี่น้องแล้วนะครับเป็นส่งต่อให้กับลูกหลานนั่นก็คือลูกของกษัตริย์ซัลมานนะครับกษัตริย์ซัลมานนี้เนี่ยก็มีลูกหลายพระองค์นะฮะแต่ว่า มกุฎราชกุมารมูฮัมหมัดบินซัลมานเนี่ยก็เป็นลูกชายเป็นเจ้าชายที่ กษัตริย์ซัลมาน ให้ความชื่นชอบนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าขณะนี้ซาอุดิอาระเบียเนี่ยเปลี่ยนเป็น ผู้นำคนใหม่แล้วนะฮะเป็นผู้นำที่ เป็นคนรุ่นใหม่นะฮะแล้วก็มีวิสัยทัศน์ที่เปลี่ยนแปลงไปจากในอดีตนะครับ คือขณะนี้โครงสร้างของอำนาจในซาอุดิอาระเบียเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่า มันเปลี่ยนไปนะฮะจากยุคโบราณมาสู่ยุคสมัยใหม่นะขณะนี้เนี่ย วิสัยทัศน์ของมกุฎราชกุมารมูฮัมหมัดบินซัลมานเนี่ยต้องการที่จะเปลี่ยนประเทศซาอุดิอาระเบียนะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าซาอุดิอาระเบียเรารู้จักกันว่าเป็นประเทศที่เรียกได้ว่า conservative นะฮะคือเป็นอนุรักษ์นิยมหมายความว่า อะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งแปลกใหม่ในซาอุดิอาระเบียเนี่ยผู้นำคนก่อนก่อนก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงหรือถ้าจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็จะใช้เวลามากหน่อย นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คงต้อง เรียนอย่างนี้นะครับว่าสำหรับประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยมันมีลักษณะของการถ่วงดุลกันนับตั้งแต่เริ่มก่อตั้งประเทศแล้วนะครับระหว่าง สถาบันผู้ปกครองทางการเมืองกับสถาบันทางศาสนา นะครับ ผู้นำทางศาสนาเนี่ยจะคอยตรวจเช็คนโยบายหรือการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆของรัฐนะฮะว่ามันจะสอดคล้องต่อหลักการคำสอนของทางศาสนาหรือไม่ถ้าสมมุติว่ามันไม่สอดคล้องตามหลักการศาสนาเนี่ยผู้นำทางศาสนาก็จะไม่ยอมให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในซาอุดิอาระเบียเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างมากนะครับแต่ว่าพอมกุฎราชกุมารมูฮัมหมัดบินซัลมานขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า พระองค์เนี่ย จะเปลี่ยนแปลง หลายสิ่งหลายอย่างนะครับในซาอุดิอาระเบียทั้งที่การเปลี่ยนแปลงที่พระองค์กระทำเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องยากนะครับที่จะเปลี่ยนแปลงในอดีตนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย พระองค์ผมเข้าใจว่า มองข้ามสถาบันทางศาสนา แล้วบางครั้งเนี่ยใครก็ตามที่ออกมา คัดค้านพระองค์เนี่ยเราก็จะเห็นข่าวอย่างต่อเนื่องนะครับว่ามันมีการ จับกุมนะครับมีการ เตือนมีการ พยายามที่จะสกัดกั้นเสียงคัดค้านต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจึงเห็นซาอุดิอาระเบีย ที่มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงในหลากหลายมิติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของการเมืองเรื่องของสังคมวัฒนธรรมนะฮะยิ่งสังคมวัฒนธรรมเนี่ยผมเชื่อว่าคนไทยก็คงจะติดตามนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นซาอุดิอาระเบียเปลี่ยนไปมากนะฮะจาก ประเทศที่ค่อนข้างจำกัดสิทธิของผู้หญิงเนี่ยตอนหลังนี่ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เปิดประเทศมากยิ่งขึ้นนะฮะอย่างที่เราทราบกันนะครับซาอุดิอาระเบียเองเนี่ยไม่ได้มีนโยบายเฉพาะ diversify economy นะครับคือ ลดการพึ่งพาน้ำมันนะฮะแล้วก็มี รายได้มีเศรษฐกิจที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นแต่ว่า ในเชิงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยตอนหลังเนี่ยซาอุดิอาระเบียก็มีนโยบายในลักษณะที่เป็น diversify allies ด้วยนะครับคือ สร้างพันธมิตรที่มันมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ ก่อนหน้านี้เราทราบกันดีนะฮะว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยเป็นประเทศ มิตรแท้ของสหรัฐอเมริกา นะฮะแล้วความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนี้เนี่ยมันก็ตั้งอยู่บนฐานที่เรียกว่า Oil for Security นะครับคือน้ำมันและความมั่นคงนะฮะเป็นอย่างนี้มา 60-70 ปีแล้วนะครับคือซาอุดิคือสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็จะให้หลักประกันเรื่องความมั่นคงกับซาอุดิอาระเบียนะเมื่อต้องเผชิญหน้ากับภัยคุกคามต่างๆทั้งภายในภูมิภาคแล้วก็ภายนอกในขณะเดียวกันเนี่ยซาอุดิอาระเบียก็คงจะต้องให้น้ำมัน กับทางสหรัฐอเมริกานะโดยขายในตลาดโลกเป็น US ดอลลาร์นะหรือที่เราเรียกว่าเปโตรดอลลาร์นั่นเองนี่คือสูตรความสัมพันธ์ของ ทั้งสองประเทศนี้นะครับแล้วก็ ผมคิดว่าตอนหลังเนี่ยไอ้สูตรความสัมพันธ์นี้มันเริ่มมีปัญหานะฮะ ซาอุดิอาระเบียเริ่มไม่ไว้วางใจสหรัฐอเมริกาในการที่จะเป็น ตัวค้ำประกันความมั่นคงให้กับซาอุดิอาระเบีย เราเห็นเมื่อปี 2019 เนี่ยนะฮะ เห็นชัดเจนนะครับว่ากลุ่มฮูซี่ใช้จรวด หรือโดรนเข้ามาโจมตีคลังน้ำมันของซาอุดิอาระเบีย จนทำให้ซาอุดิอาระเบียมีปัญหาในเรื่องของการส่งออกน้ำมัน จำนวนเยอะเลยที่ไม่สามารถส่งออกได้นะครับในช่วงนั้นถ้าใครจำได้นะฮะตรงนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา กองกำลังของสหรัฐอเมริกาที่ประจำการอยู่ ในซาอุดิอาระเบียนะรวมถึงอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆที่สหรัฐอเมริกาขายให้กับซาอุดิอาระเบียนะแต่ว่าอาวุธและกองกำลังทหารของสหรัฐอเมริกาไม่สามารถที่จะ ป้องกันซาอุดิอาระเบียได้นะแล้วก็ทั้งสองประเทศนี้เนี่ยก็เริ่มมีปัญหาระหว่างกัน หลายเรื่องจริงๆถ้าย้อนกลับไปเนี่ยก็คงจะนับตั้งแต่หลังเหตุการณ์911นะครับคือย้อนกลับไปเมื่อสักประมาณ20กว่าปีที่แล้วตอนนั้น ถ้าใครจำได้เนี่ยสหรัฐอเมริกาก็ออกรายงานมาบอกว่า15ใน19คนที่เป็นคนถล่มตึก World Trade เนี่ยเป็นคนสัญชาติซาอุดิอาระเบีย นักการเมืองอเมริกันหลายคนก็ออกมาชี้ว่าซาอุดิอาระเบียอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์911นะจนกระทั่งมีการออกกฎหมายในยุคของโอบามานะ ถ้าผมจำไม่ผิด กฎหมาย911ที่จะเล่นงานซาอุดิอาระเบียให้ซาอุดิอาระเบียต้องรับผิดชอบต่อผู้ที่เสียหายในเหตุการณ์911นะครับนี่ คือความสัมพันธ์ที่มันเริ่มร้าวนะครับแล้วก็ เราเห็นสิ่งที่ตามมาก็คือว่าช่วงสงครามอิรักปี 2003 สงครามครั้งนั้นเนี่ยเป็นสงครามที่ซาอุดิอาระเบียไม่เห็นด้วยกับการที่สหรัฐอเมริกาจะใช้กำลังโค่นล้มซัดดัมฮุเซนเพราะว่าซาอุดิอาระเบียรู้นะฮะว่าการ ล้มลงของซัดดัมฮุเซนเนี่ยจะนำไปสู่อิทธิพลของอิหร่านที่ขยายตัวเข้ามาในประเทศ อิรักนะฮะซึ่งจะท้ายที่สุดจะกลายเป็นภัยคุกคามของซาอุดิอาระเบียแล้วหลังจากนั้นในช่วงยุคสมัยของโอบามาเราก็เห็นสหรัฐอเมริกามีปัญหากับซาอุดิอาระเบียหลายเรื่องนะฮะไล่ตั้งแต่เรื่องที่ เกิดปรากฏการณ์อาหรับสปริงแล้วสหรัฐอเมริกาไม่ช่วยพันธมิตรของตัวเองอย่างฮุสนีมูบารอกหรือผู้นำของประเทศ อียิปต์เนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าถูกโค่นล้มนะฮะท่ามกลาง สถานการณ์การลุกฮือขึ้นของประชาชนในช่วงนั้นนะฮะแต่ว่าปรากฏว่าโอบามาไม่ช่วยอะไรเลย นะนอกจากจะไม่ช่วยแล้วเนี่ยโอบามายังพูดถึงเรื่องของประชาธิปไตยยังพูดถึงเรื่องของการฟังเสียงประชาชนในประเทศอียิปต์ต้องการที่จะเปลี่ยนภูมิภาคตะวันออกกลางเป็นประชาธิปไตยซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นความท้าทายของซาอุดิอาระเบียซาอุดิอาระเบียไม่ต้องการการเปลี่ยนแปลง ทางการเมืองในลักษณะอย่างนั้น นะครับเพราะฉะนั้นซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็ไม่พอใจ โอบามาไม่พอใจสหรัฐอเมริกานะแล้วก็มันก็มีอีกหลายเรื่องในยุคนั้นอย่างเช่นกรณีที่สหรัฐอเมริกาไปเจรจาตกลงกับอิหร่านทำข้อตกลง นิวเคลียร์นะครับบรรลุข้อตกลงนิวเคลียร์กันได้เมื่อปี 2015 เหตุการณ์อันนี้ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งครับที่ผมคิดว่า ซาอุดิอาระเบียไม่พอใจอย่างยิ่งมันมีอีกหลายเหตุการณ์นะแต่ว่า ถ้าเรารวบรัดไปอธิบายกันในยุคของทรัมป์เนี่ยผมคิดว่าน่าสนใจในยุคของทรัมป์เนี่ยทรัมป์ มีความสัมพันธ์ที่ดี กับซาอุดิอาระเบียนะแต่ว่าในช่วงหลังๆเนี่ยปรากฏว่ามันก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่ผมได้ เรียนไปเนี่ยนะครับก็คือการโจมตีคลังน้ำมันของซาอุดิอาระเบีย นะแล้วทรัมป์เองไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะฮะ เรื่องนี้มันจึงทำให้ซาอุดิอาระเบียเริ่มมองเห็นแล้วว่าในอนาคตเนี่ยซาอุดิอาระเบียจะพึ่งพาสหรัฐอเมริกาเหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้วความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนี้ 70-80 ปีต้องได้รับการทบทวนนะแล้วผมคิดว่าพอโจไบเดนขึ้นมาเนี่ยเราเห็นชัดเจนนะครับว่าโจไบเดนพอขึ้นมาเนี่ยก็จะเล่นงาน มากุราชูมานมูฮัมหมัดบินซัลมานเลย โดยพูดถึงเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะพูดถึงเรื่องของการเสียชีวิตของนักข่าววอชิงตันโพสต์อย่าง
คาชอกกี้
ซอกจี้นะครับแล้ว โจไบเดนยังพูดถึงเรื่องของสงครามเยเมนกดดันให้ซาอุดิอาระเบียต้องยุติสงครามนะครับรวมถึงการที่ สหรัฐอเมริกาพยายามที่จะ กดดันซาอุดิอาระเบียให้ต้องเพิ่มการผลิตน้ำมันในช่วง หลังสงครามยูเครนด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องทั้งหมดที่ผมคิดว่ามันสะท้อนให้เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างซาอุดิอาระเบียกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปมันไม่ได้อยู่บนฐานของ Oil for Security อีกต่อไปนะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า สหรัฐอเมริกาตอนหลังเนี่ยเป็นประเทศผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ของโลกนะฮะ เชลออยล์อย่างที่เราทราบกันดี แล้วก็ ท้ายที่สุดก็เป็นคู่แข่งกับซาอุดิอาระเบียเองในเรื่องของน้ำมันนะฮะเพราะฉะนั้นมันไม่ Oil for Security แล้ว <laughs> ขณะนี้ เมื่อเป็นอย่างนี้ผมคิดว่าซาอุดิอาระเบียก็คงจะมีนโยบายอย่างที่ผมได้เรียนไปก็คือมันคงจะต้องหาพันธมิตรเพิ่มพันธมิตรใหม่นะฮะ diversify alliance นะแล้วก็ประเทศ พันธมิตรที่ซาอุดิอาระเบียมองหาก็คือรัสเซียกับจีนนะครับซึ่งเป็นมหาอำนาจที่ผงาดขึ้นมาท้าทายอำนาจของสหรัฐอเมริกานะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่า ซาอุดิอาระเบียจะตัดขาดความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกานะเพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนี้เนี่ยมันยาวนานมาก 70-80 ปีมันมีความสลับซับซ้อนและซาอุดิอาระเบียต้องพึ่งพาสหรัฐอเมริกาในเรื่องของความมั่นคงต่อไปนะเพียงแต่ว่าวันนี้ การที่ซาอุดิอาระเบียจะไปพึ่งพาสหรัฐอเมริกาแต่ฝ่ายเดียวเหมือนแต่ก่อนเนี่ยมันไม่ใช่แล้วซาอุดิอาระเบียเริ่มไป ผูกสัมพันธ์เป็นมิตรที่ใกล้ชิดกับรัสเซียและจีนนะอันนี้คือปรากฏการณ์ที่เราเห็นนะฮะว่า จีนเนี่ยได้เข้ามาเยือนซาอุดิอาระเบียนับตั้งแต่ ช่วงปี 2016 ละประธานาธิบดีสีจิ้นผิง มาเยือนตะวันออกกลางครั้งนั้นมา3ประเทศนะฮะ มาที่ ซาอุดิอาระเบีย อียิปต์แล้วก็ประเทศอิหร่านนะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราเห็นประธานาธิบดีสีจิ้นผิงมาเฉพาะ ซาอุดิอาระเบียเลือกเฉพาะประเทศสำคัญเท่านั้นนะฮะก็เป็นการส่งสัญญาณถึงสหรัฐอเมริกามากกว่านะฮะจริงๆแล้วผมคิดว่าซาอุดิอาระเบียเขาค่อนข้างที่จะเต็มที่กับการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองอยู่แล้วนะครับเพราะว่านี่คือธรรมเนียมของชนเผ่า นะเป็นธรรมเนียมของชนเผ่าอาหรับเลย นะครับที่มีหน้าที่ในการที่จะให้การต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองอย่าง เต็มภาคภูมิ นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย การต้อนรับสีจิ้นผิงเนี่ยผมคิดว่ามันมีความพิเศษอยู่ถ้าเราจะเทียบความยิ่งใหญ่ในการต้อนรับสีจิ้นผิงเนี่ยนะครับผมคิดว่าเราคงต้องไปเทียบกับ ยุคของทรัมป์ นะฮะคือทรัมป์เวลาขึ้นมาสู่อำนาจเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมาเยือนซาอุดิอาระเบียเป็นประเทศแรกเลย นะฮะให้ความสำคัญกับซาอุดิอาระเบียมากแล้วครั้งนั้นเราจะเห็นได้ว่าซาอุดิอาระเบียก็ให้การต้อนรับทรัมป์อย่างเต็มภาคภูมิเหมือนกัน นะแต่ว่าการให้การต้อนรับโจไบเดนเมื่อช่วง 5-6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยถ้าใครติดตามก็จะเห็นได้ว่ามันมีการต้อนรับที่ไม่ค่อยเต็มที่มากนะก็เนื่องมาจากว่าอย่างที่ผมได้เรียนไปเนี่ยนะฮะสหรัฐอเมริกากับซาอุดิอาระเบียมีปัญหาระหว่างกันนะแล้ว โจไบเดนเองเนี่ยก็บอกนะครับว่า เขาจะไม่มาพบกับ MBS นะฮะเพราะว่าถือว่าเป็นผู้นำที่กักขระนะฮะเป็นผู้นำที่สหรัฐอเมริกาไม่สามารถที่จะยอมรับได้แล้วก็ CIA ก็มีรายงาน report บอกว่า MBS เนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของคอซอกกี้อะไรต่างๆนะฮะ แต่จนแล้วจนรอดนะฮะโจไบเดนก็มาเยือนนะแล้วก็เราก็เห็นสีหน้าของ MBS เวลาเผชิญกับโจไบเดนเนี่ยผมคิดว่า มันค่อนข้างที่จะตึงเครียดนะฮะการต้อนรับก็ไม่ได้เต็มที่มากมายเปรียบไม่ได้กับยุคของทรัมป์เลยนะแต่ว่าสีจิ้นผิงเนี่ยผมคิดว่าเราเห็นชัดเจนนะฮะว่าซาอุดิอาระเบียให้การต้อนรับแบบเต็มภาคภูมิส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็มองนะฮะว่ามันเป็นการสะท้อนไปถึงสหรัฐอเมริกา นะครับเพื่อที่จะบอก สหรัฐอเมริกาว่าวันนี้สหรัฐอเมริกาต้องปรับเปลี่ยนนโยบาย ต่างประเทศและความมั่นคงต่อซาอุดิอาระเบียใหม่ไม่ใช่ปล่อยปละละเลยเหมือนกับอดีตที่ผ่านมานะครับคือในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย สหรัฐอเมริกาลดบทบาทของตนเองลงในภูมิภาคตะวันออกกลางจริงๆแล้วย้อนกลับไปนับตั้งแต่ยุคสมัยของโอบามาแล้วที่เขาให้ความสำคัญกับเอเชียแปซิฟิก นะฮะมีนโยบายในการที่จะปิดล้อมอิทธิพลของจีนมากกว่าที่จะมา ติดลมความขัดแย้งหรือความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นในตะวันออกกลาง นะฮะแล้วโจไบเดนมาเหมือนกับโอบามาเลยครับ นะคือลดความสำคัญ ในภูมิภาคตะวันออกกลางไม่เป็นหลักประกันความมั่นคงให้กับประเทศพันธมิตรของตัวเอง ในภูมิภาคตะวันออกกลางโดยเฉพาะยิ่งในซาอุดิอาระเบียนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ มันจึงทำให้ซาอุดิอาระเบียพยายามที่จะใช้โอกาสในการ ที่สีจิ้นผิงมาเยือนเนี่ย จัดเต็มนะฮะต้อนรับอย่างเต็มที่เพื่อที่จะส่งสัญญาณไปถึงซาอุดิอาระเบียนะว่า ซาอุดิอาระเบียต้องเป็นเหมือนเดิมนะฮะต้องปกป้องคุ้มครอง สหรัฐอเมริกาต้องเป็นเหมือนเดิมนะครับคือต้องปกป้องคุ้มครองซาอุดิอาระเบียนะครับ